อายุแกอยู่ไหนวะ มีคนมาหาแกที่ร้านฉันอะ
ฉันขอพูดเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ ถ้าฉันพูดตรงเกินไปอ่ะ อย่าโกรธกันนะคุณวายุ
ครับ
คุณคิดยังไงกับเพื่อนฉัน
ผมชอบหนูดาวครับ
ชอบจริงจังไม่ได้ชอบเล่นๆใช่ไหม
ครับ ผมจริงจังกับหนูดาวครับ
งั้นก็แปลว่าคุณทำทุกอย่างเพื่อหนูดาวได้
ครับ
ฉันรู้นะว่านี่คือเรื่องของคุณกับเพื่อนฉัน ฉันไม่ควรเข้าไปยุ่ง แต่คุณน่ะทำให้ฉันไม่ไว้ใจ คุณเรียนไม่จบ ไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่ง ใช้ชีวิตไปวันๆรักอิสระมากเกินไป และที่สำคัญน่ะ คุณอายุน้อยกว่าเพื่อนฉัน ในขณะที่เพื่อนฉันน่ะ ต้องการใครสักคนเป็นที่พักพิง ต้องการความมั่นคงในชีวิต แต่คุณไม่มีสิ่งเหล่านี้ให้เพื่อนฉันได้เลยอะ และแบบเนี้ยฉันจะไว้ใจคุณได้ยังไง แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งคุณเบื่อไอ้ดาวและทิ้งดาวไปอะ คุณน่ะยังมีโอกาสไปหาคนใหม่ได้นะ แต่เพื่อนฉันน่ะไม่มีโอกาสนั้นแล้ว
คุณจะดูถูกเพื่อนฉันเกินไปแล้วนะ
พิมพ์
แกไม่ต้องมาห้าม ฉันยอมรับนะว่าเพื่อนฉันเป็นแบบที่คุณพูด แต่มันไม่เคยหลอกลวงใคร แล้วฉันก็ยืนยันได้ว่ายุมันเป็นคนดีมากกว่าที่คุณคิด
พอได้แล้วพิมพ์ ผมขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ
เรื่องที่ฉันจะพูดกับคุณก็มีแค่นี้แหละ ฉันฝากเอาคำพูดของฉันน่ะ กลับไปคิดดีๆด้วยนะคุณวายุ
พวกแกเป็นไรอ่ะ แล้วทำไมลินไม่มา
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นตอนที่ฉันไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่มี ไม่มีอะไรทั้งนั้น
น้ำอ่ะหมดแล้วไหม
อุ้ย พอแล้ว
พวกแกสองคนน่ะปิดฉันไม่ได้หรอกเล่ามาเดี๋ยวนี้
พวกแกทะเลาะกับลินเรื่องฉันกับวายุเหรอ
อืม เพราะฉันเองแหละที่ทำให้ลินมันรู้ว่าแกไปปลายคุณวายุอ่ะ ดาวขอโทษนะ
พวกแกไม่ผิดหรอก ฉันน่ะผิดเอง ที่เลือกจะไม่บอกให้ลินมันรู้อ่ะ มันคงไม่ได้โกรธแค่พวกแกหรอก มันคงโกรธฉันด้วยอ่ะ
บางครั้งที่มันฝันบางครั้งกลับเงียบงันจนฉันนั้นก็หวั่น
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ.